สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงเรื่องว่า แก่เร็วหรือแก่ช้า คำตอบอยู่ที่อันไหนไมโตคอนเดรีย เพราะหลายคนบอกเฮ้ยอยากรู้เรื่องไมโตคอนเดรียจังเลย จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความแก่นะ มันเป็นเรื่องสุขภาพองค์รวมเลยอะว่าคุณจะสุขภาพดีสุขภาพไม่ดีเป็นโรคต่างๆ มันคือเกี่ยวกับความเสื่อมของไมโตคอนเดรียค่ะ งั้นไมโตคอนเดรีย dysfunction เนี่ยคือทำงานได้ไม่เต็มที่เนี่ยเป็นหนึ่งใน hallmark of aging เลยนะ คือเป็นความเสื่อมของเซลล์ วันนี้จะมาพูดถึงไมโตคอนเดรียให้ฟัง ไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นออร์แกเนลที่เล็กๆ อยู่ในเซลล์ เซลล์เรามีไมโตคอนเดรียใช่ไหมแล้วก็ไมโตคอนเดรียเป็นเหมือนแหล่งผลิตพลังงานอะให้พลังงานกับเซลล์ผลิตมาในรูปแบบ ATP แล้วก็เหมือนกับประเทศเราก็มีโรงงานไฟฟ้าเป็นโรงงานที่สำคัญมากคือที่จริงแล้วคนจะเข้าใจแค่ผลิตพลังงานนะ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของมัน แต่หน้าที่อื่นๆก็มีค่ะ เช่นอะไรล่ะ ช่วยในการสื่อสารระหว่างเซลล์ไมโตคอนเดรียก็ช่วยนะ ช่วยในระบบเมตาบอลิซึมของเซลล์ ช่วยในการกำจัดขยะของเซลล์ คือเหมือนเป็น คนคัดแยกขยะของเซลล์อ่ะ งั้นไมโตคอนเดรียทำงานค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าเสื่อมไปก็ไม่ work ไง มันก็จะเกิดโรคต่างๆตามมา ซึ่งเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมีไมโตคอนเดรียไม่เท่ากันนะจำนวนไม่เท่ากัน เซลล์ที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆจะมีไมโตคอนเดรียเยอะค่ะ เช่นอะไรเซลล์สมองคิดตลอดเลย เซลล์หัวใจต้องปั๊มหัวใจปุบปุบปุบตลอดใช่ไหมเซลล์อะไรอีกล่ะตับอย่างเงี้ยขับสารพิษทำงานตลอดเวลา พวกนี้ไมโตคอนเดรียเยอะค่ะ เป็นแบบพันๆไมโตคอนเดรียในเซลล์นั้นเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเซลล์ที่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน เช่นอะไรผิวหนังก็มีไมโตคอนเดรียหลักสิบค่ะ คิดดูดิมันต่างกันเยอะขนาดนี้นะ หลักสิบกับหลักพันเลยนะ แต่มันมีเซลล์หนึ่งนะที่ในระหว่างกายเราเนี่ย คือที่ไม่มีไมโตคอนเดรียเลย คืออะไรรู้ปะ เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงไม่มีไมโตคอนเดรีย ซึ่งร่างกายเราฉลาดมากๆไง คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นตัวนำออกซิเจนไปส่งเซลล์ต่างๆ ให้ใช้ใช่ไหม สมมุติว่าเม็ดเลือดแดงดันมีไมโตคอนเดรียขึ้นมาเม็ดเลือดแดงก็จะใช้ออกซิเจนนั่นเอง เพราะการผลิตเซลล์ การผลิตพลังงานโดยไมโตคอนเดรียต้องใช้ออกซิเจนค่ะ ใช้สารอาหารที่เรากินเข้าไปบวกกับใช้ออกซิเจน ก็จะผลิตออกมาเป็นรูปแบบเข้าวง การผลิต Krebs cycle ได้เป็น ATP 32 ATP อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดแดงมีไมโตคอนเดรียเนี่ย มันก็ไม่ต้องเอาออกซิเจนไปส่งให้ใครแล้วมันผลิตของมันเอง มันแย่งออกซิเจนไม่ไปส่งให้คนอื่น อันนี้ร่างกายก็บอกว่าเม็ดเลือดแดงจะผลิต พลังงานเหรอ ใช้เป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาไกลโคไลซิส ไม่ต้องไปใช้เข้า Krebs cycle สร้างเป็น ATP ไม่ต้องมีไมโตคอนเดรีย เธอทำเอาน้ำตาลน่ะเอามาเปลี่ยนเข้าปฏิกิริยาไกลโคไลซิสแล้วก็ได้พลังงานแต่ได้แค่2 ATP นะ ไอ้เมื่อกี้ได้ 32 นะ ต่างกันเป็นแบบ 16 เท่าเลยนะ แต่เม็ดเลือดแดงเราไม่ได้ต้องใช้พลังงานอะไรใช้พอ นะคะก็คืองั้นก็แล้วข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือเม็ดเลือดแดงมันต้องตัวเล็กๆแทรกผ่านระบบอะไรแล้วเส้นเลือดฝอยอะ capillary ของเราตามปลายมือปลายเท้าอะถ้าเม็ดเลือดแดงมีไมโตคอนเดรียโอ้โหเป็นเหมือนแบตเตอรี่ใหญ่ๆอยู่อะมันก็ตัวใหญ่เดี๋ยวมันก็แทรกเข้าเซลล์ไม่ได้งั้นมันก็มีหลายอย่างที่ร่างกายเราฉลาดค่ะแล้วก็ไม่มีเม็ดเลือดแดงจะไม่มีไมโตคอนเดรียเม็ดเลือดแดงจะแบบว่าเอานำออกซิเจนไปให้เธอใช้ฉันใช้ด้วยเอาน้ำตาลมาใช้เป็นปฏิกิริยาไกลโคไลซีนะคะ แล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วไมโตคอนเดรียมันเสื่อมแล้วมันจะมีอาการยังไงบ้างหรอหมอก็คือมันก็ทุกอวัยวะเลยเพราะมันมีอยู่แทบจะทุกเซลล์ยกเว้นเม็ดเลือดแดงไงตั้งแต่สมองเลยอะสมองก็เป็นไงคะสมองล้าไม่มีพลังงานใช่ป่ะ เกิดโรคเสื่อมของสมองอะอัลไซเมอร์พาร์กินสันความจำลดลงสารสื่อประสาทในสมองก็สร้างได้น้อยลงการสร้างเซลล์สมองใหม่ลดลงหมดเลยค่ะแม้แต่โรคซึมเศร้าเขาบอกว่าเกิดจากไมโตคอนเดรียเสื่อมด้วยเพราะมันทำให้สร้างพวกโดปามีนซีโรโทนินอะไรเงี้ยนอร์เอพิเนฟรินได้น้อยลงก็คือโรคทางสมองทั้งหมดไมโตคอนเดรียในเซลล์สมองมันเสื่อม โรคตับก็ตับเมตาบอลิซึมได้ไม่ดีเกิดไขมันพอกตับเกิดระบบเผาผลาญรวนไปหมดโรคปอดก็มีผังผืดในปอดเกิดเป็นถุงลมโป่งพองถุงลมมันก็ไม่ทำงานได้ไม่เต็มที่ ไตวายเรื้อรังไตมันเสื่อมแม้แต่ตับอ่อนก็เป็นเบาหวานไงหลั่งอินซูลินผลิตอินซูลิน beta cell ได้น้อยลงแต่ระบบ endocrine อื่นๆเลยค่ะตั้งแต่ไทรอยด์อะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาหมดผิวหนังก็เหมือนกันถ้าไมโตคอนเดรียดีก็ผิวหนังก็แบ่งเซลล์ได้ดีมีพลัง เปล่งปลั่งอันนี้ก็แก่เหี่ยวโทรมริ้วรอยมีเม็ดสีขึ้นเหมือนคนอายุเยอะอ่ะ กล้ามเนื้อก็ฝ่อกล้ามเนื้อไม่มีแรงเกิดภาวะไอ้ที่ sarcopenia ภาวะกล้ามเนื้อฝ่อในผู้สูงอายุคือไมโตคอนเดรียของกล้ามเนื้อ มันผลิตน้อยค่ะ ระบบหัวใจและหลอดเลือดก็ทำให้เป็นความดันสูงหลอดเลือดอุดตันหัวใจต้องบีบตัวเยอะหัวใจโต เกิด stroke เกิดแบบ ischemic heart เส้นเลือดหัวใจตีบอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่ระบบสืบพันธุ์ค่ะก็คือสเปิร์มน้อยลง ฉันอัณฑะฉันไม่เคยสร้างสเปิร์มและไมโตคอนเดรียคือเซลล์จะเสื่อมไปพอไมโตคอนเดรียมันเสื่อมถึงจุดจุดหนึ่งนะมัน dysfunction ถึงจุดจุดหนึ่งเซลล์นั้นจะตายอะค่ะสเปิร์มก็น้อยลงไข่ฉันก็ไม่ตกไข่ดันท้องขึ้นมาก็ดันแท้ง ดันคลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยคือมีปัญหาพวกเนี้ย จนถึงระบบภูมิคุ้มกันเลยนะคือเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันก็อ่อนแอลงป่วยง่าย ภูมิเพี้ยนภูมิแพ้แล้วก็มะเร็งก็ถามหาเพราะว่าเซลล์ทุกตัวแบ่งตัวมีเซลล์นึงผิดปกติในร่างกายเรามันไม่ได้แบ่งตัวแล้วตรงตรงตรงตลอดไงมีเซลล์นึงที่ผิดปกติขึ้นมาเหมือนก๊อปปี้ผิดปกติขึ้นมามันก็ต้องมี NK เซลล์มาทำลายมาเก็บกินแต่ระบบภูมิคุ้มกันคุณรวนจากไมโตคอนเดรียมันเสื่อมไปหมดมันก็เกิดเป็นโรคต่างๆตามมาเต็มไปหมด นี่แหละคือโรคต่างๆที่เกิดจากไมโตคอนเดรียเสื่อมที่หมอพูดมา แล้วหลายคนก็บอกว่าแล้วมันเสื่อมเพราะอะไรอะหมอทำไมมันเสื่อมอะ อันแรกเลยนะตามอายุ เมื่อเราอายุมากขึ้นน่ะไมโตคอนเดรียก็สร้างได้น้อยลงแม้แต่ activity ของไมโตคอนเดรียที่เคยทำงานอยู่มันก็ทำงานได้น้อยลงอันนี้ตามอายุค่ะอันนี้ก็ทำใจไปก็ทุกคนก็ต้องมีการ เสื่อมไปเสื่อมถอยลงเซลล์ทุกอย่างเกิดขึ้นมาก็ต้องมีการตายอันนี้จังทุกขังอนัตตานะก็ตามอายุ อันที่สองก็คือเจอสารพิษเยอะอันนี้มันคือทำให้เสื่อมไวกว่าอายุเลยอะอายุนี่เป็นเกณฑ์อยู่แล้วคุณก็เสื่อมตามวัยไปหรือดูแลตัวเองดีๆก็เสื่อมน้อยกว่าวัยแต่ถ้าเกิดว่าคุณโหดันเจอสารพิษอะไรบ้างล่ะยาฆ่าแมลง สาร โลหะหนักต่างๆอะตะกั่วปรอทแคดเมียม หรือจะเป็นแบบ กินเข้าไปเองอะแอลกอฮอล์ไปสารพิษทั้งนั้นสูบบุหรี่นิโคตินทาน้ำมันดินอะไรทั้งหลายพวกนี้สารพิษเข้าไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายไมโตคอนเดรียไอสารอักเสบมันก็ไปทำลายไมโตคอนเดรียค่ะ แม้แต่ยาทางการแพทย์ที่มันยาแรงๆอ่ะเช่นกลุ่มสเตียรอยด์กลุ่มต้านไวรัสหรือเคมีบำบัดอย่างเงี้ยก็ทำให้ไมโตคอนเดรียเสื่อมค่ะฝุ่น PM สูดกันเข้าไปสารพิษไมโครพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ค่ะเป็นสารพิษที่ทำลายไมโตคอนเดรีย อีกข้อหนึ่งแหละ ความเครียดความเครียดนี่มีผลมากมันจะเกิดสารอักเสบในร่างกายเกิด free radical ที่สูงมากพอมีการอักเสบในร่างกายขึ้นมาเหมือนกับสมมติว่า อะไรของไออาหารของคุณอันนี้ใส่กรดเข้าไปมันก็ไปทำลายหมดแล้วค่ะมันก็ความเครียดอันนี้มันก็ไปทำลายไมโตคอนเดรียงั้นความเครียดเกิดทุกระบบเลยช่วย บริหารความเครียดให้ดีอันนี้มันแล้วแต่คนนะ ข้อที่4คือข้อเสีย ทำไมสาเหตุที่ไมโตคอนเดรียเสื่อม1อายุอันที่2เจอสารพิษเยอะๆอันที่3ความเครียดมากมายอันที่4คือโรคประจำตัวค่ะเช่นคุณมีโรคอะไรอยู่แล้วแล้วไม่รักษาไม่ปรับให้ดีมันก็เกิดการเสื่อมของเซลล์เช่นคุณมีการ อักเสบเป็นเบาหวานอยู่อย่างเงี้ยคุณแล้ว control น้ำตาลได้ไม่ดีมันก็ progress ตามมาการอักเสบยิ่งเบาหวานหนักเบาหวานมากขึ้นมากขึ้นก็คือเป็นทำให้ไมโตคอนเดรียเสื่อมมากขึ้นข้อที่5คือการอดนอนช่วงที่คุณนอนอยู่มันซ่อมแซมค่ะไมโตคอนเดรียก็ได้มีการสร้างใหม่ซ่อมแซมแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหอดหลับอดนอนตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยไมโตคอนเดรียคุณก็เสื่อมไว แล้วก็ข้อที่6ก็คือคราวนี้ทานอาหารเข้าไปที่กระตุ้นการอักเสบในร่างกายมันก็มีสารการอักเสบเยอะมีพวกROS เขาเรียกว่า Reactive Oxygen Species การอักเสบมันคืออาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการเผาผลาญใช่ไหมมันก็จะปล่อยสารอักเสบขึ้นมาเหมือนเราใส่ ขยะเข้าไปกำจัดโรงงานขยะเอ้ยขยะจะน้อยลงอ่ะดีแต่มันก็มีควันพิษค่ะอันนี้เหมือนกันคุณทานอาหารที่กระตุ้นการอักเสบเยอะๆเนี่ยเช่นน้ำตาลอันนี้กระตุ้นการอักเสบมากหรือจะเป็นพวก ไขมันทรานของผัดทอดต่างๆของแปรรูปที่เขาเก็บไว้ได้นานๆมีใส่ไนเตรตไนไตร แบบกุนเชียง แฮมอะไรทั้งหลายทั้งแหล่พวกนี้ค่ะมันก็กินเข้าไปมันก็จะมีสารอักเสบเข้ามาในร่างกายเยอะๆจะกระตุ้นทำให้ไมโตคอนเดรียเสื่อมได้ อันนี้คือที่หมอสรุปมาให้ว่าเป็นสาเหตุที่เสื่อม แล้วคนก็บอกว่าแล้วจะทำยังไงอะให้ไมโตคอนเดรียเราฟื้นฟูอะหักแล้วพอเราฟื้นฟูมามันจะดีหมดเลยค่ะห่างไกลโรคกระชากวัยหน้าอ่อนวัยซึ่งหมอสรุปให้ว่าจะดูแลมันยังไงนะอันแรกเลยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองทั้งการนอนนอนให้ตรงเวลานอนให้ช่วงเมลาโทนินหลั่ง growth hormone หลั่งซ่อมแซมเซลล์ไมโตคอนเดรียคุณก็โอเคไม่เสื่อมใช่ไหมเพราะอดนอนไมโตคอนเดรีย มีแต่สารพิษค่ะพออดนอนฮอร์โมนคอร์ติซอลจะสูงด้วยฮอร์โมนเครียดมันจะสอดคล้องกันอะพอวันนั้นคุณอดนอนเนี่ยกับคุณนอนตื่นมาเต็มอิ่มฮอร์โมนเครียดต่างกันนะการซ่อมแซมในสมองช่วงที่นอนต่างกันเลยนะ หนึ่งเรื่องการนอนคือเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การนอนความเครียดบริหารความเครียดให้ดีมีเรื่องนึง มา attack กับเราสองคนนี้ ความเครียดต่างกันอีกคนนึงบริหารความเครียดได้แปลความอีกอย่างนึงฝึกนั่งสมาธิฝึกจิตฝึกความเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาบริหารความเครียดได้แต่อีกคนนึงบริหารไม่ได้แม้แต่เท่ากันเลยนะบางครั้งแบบโดนออกจากงานเหมือนกันแล้วก็มีทรัพย์สินอยู่เท่ากันแต่อีกคนนี้เครียดมากจนคนนี้ไม่ใช่มันคืออีกคนนึงคิดว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือบริหารความเครียดซึ่งหมอจะไม่ได้พูดในคลิปนี้เยอะก็พูดแค่ว่าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะ ออกกำลังกายสำคัญมากเพราะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการที่อะไรรู้ป่ะ เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายว่าเฮ้ยต้องสร้างโรงงานเพิ่มนะขยายไมโตคอนเดรียนะเหมือนเรามีการมีในประเทศเราต้องมีโรงงานไฟฟ้าเพิ่มนะโอ้ยคุณใช้พลังงานน่ะคุณออกกำลังกายอ่ะจะออกอะไรก็ได้ค่ะจะ cardio จะ weight training จะเป็นการยืดเหยียด stretch อะไรก็ได้ที่ทำให้HIIT HIRT อะไรได้หมดเลยการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีมากทำให้ไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นร่างกายบอกว่าเฮ้ยเธอไม่ได้นั่งแหมะนั่งดูทีวีอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน เธอมีการเคลื่อนไหวมีการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมันจะสร้างโรงงานใหม่เพิ่มขึ้น แต่ถามว่าทุกอย่างทางสายกลางนะไม่ใช่ออกแบบโอ้โหฉันไปไตรกีฬาไปกระโดดไปต่อนู่นต่อนี่วิ่งมาราธอนเป็นอันนั้นค่ะแล้วออกต่อทุกวันทุกวันทุกวันเซลล์มาเสื่อมไมโตคอนเดรียต้องผลิตพลังงานไมโตคอนเดรียรู้แล้วว่าฉันต้องสร้างเพิ่มต้องผลิตพลังงานแต่มันยังซ่อมไม่ทันเลยอะ ไมโตคอนเดรียก็ตาย แก่เสื่อมตาย นะคะนี่ข้อแรกคือเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทางในทุกๆอันการนอนความเครียดการออกกำลังกายต่างๆ ข้อที่2คือทำ IF ค่ะ IF นี่ช่วยมาก IF นี่ช่วยให้ร่างกายเกิด autophagy เก็บกินเซลล์ไมโตคอนเดรียที่แก่เก่าเหมือนเอารถเข้าเชียงกงอ่ะแก่เก่ามากฉันก็เอามาสร้างใหม่เป็นไมโตคอนเดรียที่มีคุณภาพ แล้วก็คุณงดการกินอาหารเข้าไปอ่ะร่างกายคุณก็ไม่มีควันดำลดการเกิด free radical ในร่างกายไง ไอที่เมื่อกี้หมอพูด ROS Reactive Oxygen Species ก็น้อยลงค่ะคุณงดการกินระบบเผาผลาญคุณก็ได้พักระบบย่อยควันพิษก็ไม่มีแล้วเกิด autophagy อีกซ่อมไมโตคอนเดรียดีมากทำ IF บ้าง ต่อไปข้อที่ 3 กินอาหารที่ช่วยเพิ่มไมโตคอนเดรีย เพิ่มประสิทธิภาพของไมโตคอนเดรีย และเพิ่มการสร้างไมโตคอนเดรีย อันนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก หมอจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง อันที่ 1 ก็คือทานพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ ก็คือเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าถ้ามีสารอักเสบ free radical ในร่างกายมันจะไปทำลายไมโตคอนเดรียใช่ป่ะ อันนี้คือไปต้านมันอะพยายามหาสารไปต้านมันอะก็อะไรหรอ พวกสารต้านอนุมูลอิสระไม่มีในเนื้อสัตว์นะคะ มีในพืชผัก ซึ่งมันมีหลายกลุ่ม การศึกษาเขาบอกว่าคุณกินหลากหลายกลุ่มเพราะมันจะออกฤทธิ์คนละ action กันเช่นอะไรล่ะ กินกลุ่มที่มันมีหัวบนดิน หัวบนดินพวกบรอกโคลีกระหล่ำพวกนี้มันก็จะมี sulforaphane หมอพูดบ่อยๆเลย indole 3 มันก็จะทำ action อีกแบบหนึ่งหุ่มหัวใต้ดินกระเทียม หอมกระเทียมมี allicin พวกหอมแดงหอมอะไรมี quercetin อะไรเงี้ยมันออกฤทธิ์คนละ action กันเลยค่ะ ซึ่งมันมีสารอนุมูลอิสระที่หลากหลายมากินอาหารพวกเนี้ยพืชผักที่หลากหลาย กินอะไรอะ citrus fruit กลุ่มพวกส้มพวกกีวีพวกนี้นะมันมี จริงพวกผักป้วยเล้งผักอะไรพวกนี้ก็มีนะ มีสาร PQQ อันนี้ก็ช่วยกระตุ้นการสร้างไมโตคอนเดรียมาก กินผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มีแอนโทไซยานิน มีโพลีฟีนอล คือสารต้านอนุมูลอิสระมีหลายชื่อไง โพลีฟีนอล แอนโทไซยานิน quercetin Resveratrol ในองุ่น ใช่ไหมล่ะมีอะไรอีกอะ เบต้าแคโรทีนในพวกแครอทพวกฟักทอง ทับทิมอย่างเงี้ยมีสาร urolithin A หรือจะเป็นพวก ตัวที่ช่วยเรื่องไมโตคอนเดรียที่เขาเน้นๆกันก็ที่หมอพูดเนี่ยค่ะ alpha lipoic acid ก็มีในพวกผักโขมบรอกโคลี nutritional yeast มะเขือเทศมีไลโคปีน เยอะมาก กินให้หลากหลาย สารต้านอนุมูลอิสระให้หลากหลาย พวกนี้ค่ะมันจะช่วยทำให้ลดการอักเสบของเซลล์ไมโตคอนเดรียยืดอายุได้ ให้หาพวกนี้มาทาน ไม่สะดวกออกซี่เลยค่ะ ออกซี่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบ พืชหัวบนดินพวกหัวใต้ดินจะชาเขียว จะอะไรล่ะ ไลโคปีน quercetin คิดครบเลยอะโดยที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ คือเราไปซื้อเป็นวิตามินนี่มันไม่ได้ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะ แล้วคุณกินผักแคลสกัดเป็นผักแคลผงกับเป็นวิตามิน A คนละเรื่องนะ แครอทผงแครอทกับวิตามิน A คนละแบบนะ อันนั้นเป็นวิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยต้องมี synergistic effect แล้ว action อยู่ค่ะ อันนี้ไอออกซี่เนี่ยหมอไปเช็คสารต้านอนุมูลอิสระได้ยังอยู่ครบถ้วน แต่ถามว่ากินแครอทสดก็ดีกว่าแครอทผงอยู่แล้วปะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกจริงๆเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกิน1ซองของออกซี่เนี่ยได้สารต้านอนุมูลอิสระ 6,000 ORAC นะ ซึ่งค่อนข้างเยอะค่ะ ร่างกายเราโดยการศึกษาเนี่ยเขาบอกประมาณ 6,000 ถึงแล้วแต่ความใช้ชีวิตความเครียดแต่ละคนน่ะ คนอยู่ต่างจังหวัดเกษียณแล้วผ่อนคลาย คุณอาจจะใช้ 5,000 6,000 7,000 ORAC ได้เข้าไปก็ต้านอนุมูลอิสระของคุณพอ คุณอยู่กลางสุขุมวิทเครียดมาก วันหนึ่งต้องทำนู่นทำงานยัน 2-3 ทุ่มอดหลับอดนอน สารต้านอนุมูลอิสระคุณต้องใช้ 9,000 ถึง 10,000 ORAC อะไรอย่างเงี้ย แต่นี้หมอก็เฉลี่ยมาค่ะ คิดว่าได้ 6,000 ORAC ต่อซองที่ได้กินต่อวันพอแล้วค่ะ แล้วคุณก็กินอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย ตัวหมอกินอย่างนี้นะ แล้วก็มันมีต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลาย แล้วแถมได้ไฟเบอร์ด้วยไง ได้ไฟเบอร์ตั้ง 20 กรัม โดยเฉลี่ยคนเราขาดไฟเบอร์ค่ะ ไฟเบอร์เป็นกวาดลำไส้ ลดน้ำตาล ลดตะกรันอะไรที่มันมาสะสม ไขมันสะสม ก็กินไปเลย แล้วไฟเบอร์ที่กินคุณมีหลากหลายนะ เป็นละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ในออกซิไฟเบอร์นี่ครบเลย มีทั้งละลายน้ำไม่ละลายน้ำ มีสารต้านอนุมูลอิสระ 1 ซองเพียงพอ ไม่มีน้ำตรงน้ำตาลนะคะ ความหวานทั้งหมดมาจากหญ้าหวานเป็น herb นะปลอดภัยนะคะ อันนั้นคือคนไม่สะดวกนะ แต่คนที่สะดวกก็คุณก็กินดิ สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายค่ะผักแคลบรอกโคลีกระทงกระเทียมนู่นนี่นั่นก็กินไป อันนี้ข้อแรกเลยที่ควรหาสารต้านอนุมูลอิสระกินนะ ที่มันช่วยการเสริมสร้างไมโตคอนเดรียนะ ข้อที่ 2 คือให้กินพวก กลุ่มโอเมก้า 3 เพราะโอเมก้า 3 เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายค่ะ ลดความเสื่อมของไมโตคอนเดรียได้ดีมากๆ ให้หาโอเมก้า 3 ทาน ก็พวก flaxseed chia seed ปลาทะเล แต่ปลาก็ระวังไมโครพลาสติกนะ เมื่อกี้ที่บอกแล้วว่าพวกสารพิษ พวกนี้ไมโครพลาสติก แคดเมียม อะไรโลหะหนักต่างๆ มันทำให้ทำลายไมโตคอนเดรีย ก็หาโอเมก้า 3 ที่ปลอดภัยทานนะคะ เพราะมันจะลดความเสื่อมของไมโตคอนเดรีย แล้วกลุ่มที่ช่วยอีกก็คือโคเอนไซม์ Q10 เพราะโคเอนไซม์ Q10 นี่จะช่วย boost ไมโตคอนเดรียเลยอะคือเสริมพลังงานเขาบอกว่าเหมือนจะสร้างเกราะกันไมโตคอนเดรียที่ free radical จะมาทำลายไมโตคอนเดรียเนี่ยก็หาโคเอนไซม์ Q10 ทาน นะคะไอ้นี่ทั้งโอเมก้า 3 และโคเอนไซม์ Q10 ของหมอนี่รวมกันอยู่แล้วนะโอเมก้า 3 ของหมอนี่ก็มีทั้ง EPA กับ DHA รวมกันเนี่ย750 มิลลิกรัม ซึ่งค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ผสมด้วยโคเอนไซม์ Q10 อยู่แล้ว ก็คือกินวันละเม็ดเพียงพอนะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคระดับเป็นโรคหัวใจที่จะต้องการโคเอนไซม์ Q10 เยอะๆ เป็น100 มิลลิกรัมนั่นก็อาจจะต้องเป็นยานะ อันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ก็จะได้ระดับหนึ่งเป็นแต่มันมีโอเมก้า 3 เนี่ยค่อนข้างสูง เพราะหมอเน้นทำโอเมก้า 3 แต่โอเมก้า 3 มันเป็นน้ำมันก็ผสมกับโค Q10 ไปเลย ก็จะได้ไม่หืนน้ำมันดีด้วยได้พลังงานจากโค Q10 แต่อาจจะแค่สัก 30-40 มิลลิกรัมนะในของหมอนะคะ แล้วก็ที่แนะนำอีกก็คือเมื่อกี้พวกกลุ่มพืชผักผลไม้เนี่ยจะได้กลุ่มวิตามิน B กลุ่มวิตามิน B นี่มีผลมากกับการสร้างไมโตคอนเดรียค่ะ เป็นวิตามินแทบจะ B รวมเลย B ทุกอย่างเลย ก็กินพวกธัญพืชเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เพราะกลุ่มวิตามิน B ช่วยฟื้นฟูไมโตคอนเดรีย เคยได้ยินว่ากิน NAD NAD ไหมที่บอกว่ากิน NAD เข้าไปแท้จริงมันต้องกินสารตั้งต้นค่ะ คือ NMN อันนี้กินเข้าไปมันก็จะช่วยไปสร้างเป็น NAD ก็คือเป็นกลุ่มวิตามิน B3 ช่วยพวกนี้ก็ช่วย ทำให้แต่หา B complex ทานเลยก็ได้ค่ะกับ NAD ถ้าแบบไมโตคอนเดรียคุณเสื่อมนะ หรือกินอาหารองค์รวมกินธัญพืช กินพืชผักใบเขียว มันก็ได้วิตามิน B เพียงพอแล้ว แร่ธาตุก็มีตัวที่ช่วยในไมโตคอนเดรียก็คือแมกนีเซียม สังกะสี copper พวกนี้ค่ะ ซึ่งก็อยู่ในพวกผักขมธัญพืชต่างๆ คือกินอาหารที่หลากหลายหมอว่าได้พวกนี้เพียงพอ เพราะแร่ธาตุไม่ได้ต้องการมากมาย แต่คุณต้องมีพวกนี้ในการเสริมสร้างไมโตคอนเดรียไง แล้วหลักๆอะไรอีกรู้ไหมขมิ้นชัน ขมิ้นชันการศึกษาชัดเจนมาก มีสารเคอร์คูมินจะเพิ่มประสิทธิภาพของไมโตคอนเดรียค่ะ ก็เนี่ยค่ะกินอาหารพวกนี้ที่หมอบอกว่าโคเอนไซม์ Q10 โอเมก้า3ขมิ้นชันขมิ้นชันหมอในโปรเบต้านะ ผสมพริกไทยดำขมิ้นชันคนจะดูดซึมได้ดีต้องผสมพริกไทยดำหรือจะกินในพวกน้ำมันนะคะ แต่หมอก็ไม่อยากน้ำมันเข้าร่างอะไรไปเยอะไงแล้วก็กินขมิ้นชันบวกพริกไทยดำ พริกไทยดำนี่มันช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญด้วยไง แล้วในโปรเบต้ามันมีเบต้ากลูแคนหมอไม่ได้เอาแค่ขมิ้นชันเบต้ากลูแคนเกรดพรีเมียมกินวันละ1ซองนี่พอเลยนะเป็น330 370อะไรหมอก็จำโดสไม่ได้แน่นอนแล้วเดี๋ยวถามน้องแอดมิน300กว่ามิลลิกรัมต่อวันอ่ะ330 up อ่ะซึ่งมันควรได้เท่านั้นมิลลิกรัมต่อวันของเบต้ากลูแคนและเป็นเกรดพรีเมียมด้วยเกรด113/16 ถ้าเกิดกินจากอาหารพวกนี้มันจะเป็นเกรด14ค่ะนะคะ อันนี้ก็คือโอเค ก็ในโปรเบต้าก็มีทั้งขมิ้นชันมะรุมมะขามป้อม เบต้ากลูแคนอะไรใครไม่สะดวกก็กินคือแต่หมอว่าไอ้พวกนี้มันเป็นทางเลือกอะค่ะคุณก็กิน กินแกงขมิ้นก็ได้ถ้าแต่กินได้ไม่ทุกวันก็กินโปรเบต้านะหมอก็กิน อันนี้คือมันจะดูแลคือเราได้ขมิ้นชันเข้าไป เราได้ พวก สารต้านอนุมูลอิสระในมะรุมมะขามป้อมในโปรเบต้านะมันก็ช่วยนะคะ แล้วก็หลักๆอีกอันนึงคือดูแลลำไส้ดูแลลำไส้ก็คือกลุ่มพรีและโปรไบโอติกเลยค่ะเขาบอกว่า microbiome ในลำไส้อะถ้าคุณมีแต่ตัวดีๆ good bacteria ดีๆเยอะกว่าตัวไม่ดีเนี่ยมันจะช่าง short chain fatty acid ไอสารตัวเนี้ยมันจะไปอะไรล่ะมันจะทำให้ ช่วยกระตุ้นการสร้างไมโตคอนเดรียเพิ่ม ไมโตคอนเดรียจะเพิ่มขึ้นถ้าคุณมี short chain fatty acid มันจะกระตุ้นทั้งลำไส้ทั้งสมองเลยนะแล้วก็จะพอลำไส้คุณสะอาดดีมันก็ดูดซึมสารอาหารต่างๆดีก็คือมันก็เป็นองค์รวมต่อกันไปเรื่อยๆอะค่ะงั้นก็คืออาหารพวกนี้ ช่วยสร้างไมโตคอนเดรียที่หมอพูดมานะคะ นี่คือข้อเรื่องอาหารนะข้อต่อไปคือโดนแสงแดดข้อที่4เมื่อกี้ที่หมอพูดให้ฟังมันมีกี่ข้อแล้วนะ ข้อที่1คือเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทั้งหมดการนอนความเครียดต่างๆใช่ไหมการออกกำลังกายข้อที่2คือการทำ IF ข้อที่3ก็คือหาอาหารที่ช่วย เพิ่มไมโตคอนเดรียเพิ่มการสร้างตั้งแต่พวกวิตามินแร่ธาตุโคเอนไซม์ Q10 สารต้านอนุมูลอิสระ หรือกลุ่มพรีและโปรไบโอติกแบบคิวแบคของหมอนี่เป็นโปรไบโอติกนะ เป็นแบคทีเรียดีๆใส่เข้าไปแต่มันเป็น syn ด้วยมีอาหารให้มันด้วย ก็คือกินเข้าไปวันละซองเนี่ยคุณก็ได้แบคทีเรียดีๆเข้าไปในร่างกายแต่หมอบอกให้ว่าทุกอย่างมันเหมือนกินเข้าไปแต่คุณลำไส้เน่าอยู่คุณไม่ดูแลคุณไม่เคยกินพืชผักกินแต่โอ้เนื้อสัตว์ปิ้งย่างไขมันทอดปาท่องโก๋ แบคทีเรียเข้าไปมันก็ไม่ขยายพันธุ์ค่ะมันก็ตายงั้นคุณต้องใส่ทั้ง pre และโปรไบโอติก pre คือดูแลลำไส้มันก่อนเลยใส่เหมือนกับสมมุติว่า โปรเบต้าอย่างเงี้ยเป็นเบต้ากลูแคนเป็นพรีไบโอติกอย่างเงี้ยคุณใส่เข้าไปหรือคุณกิน Oxyfiber กวาดลำไส้คุณกินไปช่วงนึงแล้วใส่คิวแบคมันก็ไปเพิ่มแบคทีเรียดีๆขยายพันธุ์ได้ดีแต่หรือจะกินอาหารธรรมชาติไปเลยพวกโปรไบโอติกเช่นอะไรบ้างล่ะกิมจินัตโตะเทมเป้ sauerkraut ข้าวหมาก apple cider vinegar ขนาดหมอกินคิวแบคทุกวันวันละซองนะหมอกิน apple cider vinegar วันละ30 ซีซี ผสมน้ำนะแล้วก็เคลือบฟันจะได้ไม่เสียแล้วใช้หลอดดูดนะคะ นี่ก็พูดต่อมาถึงนี่แล้วข้อที่4คือโดนแสงแดด แสงแดดนะคือต้องการให้ได้วิตามินดีวิตามินดีนี่จะกระตุ้นไมโตคอนเดรีย biogenesis คือการสร้างใหม่ของไมโตคอนเดรียแล้วก็การขนส่งอิเล็กตรอนในไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียจะยืดหยุ่นดีสรุปวิตามินดีสำคัญมากๆในการ protect ไมโตคอนเดรียทั้งไมโตคอนเดรียเดิมก็มีคุณภาพดีขึ้นและสร้างใหม่ด้วย นะคะ ซาวน่า อันนี้อีกข้อหนึ่งที่จะช่วยการเพิ่มไมโตคอนเดรียคือไปซาวน่าซาวน่าจะเกิดภาวะมาเราได้ผ่อนคลายใช่ไหมขับเหงื่อผ่อนคลายแล้วนะไม่ใช่แค่นี้ค่ะพอมันร้อนน่ะมันจะร่างกายจะเกิด heat shock protein heat shock protein อันนี้มันจะไปซ่อมแซมเหมือนเป็น ช่างซ่อมบำรุงของไมโตคอนเดรียเลยอ่ะ heat shock protein ของซาวน่านี่ดีมากก็อบซาวน่าบ้างนะคะอาจจะอาทิตย์ละ 3-4 3 วัน อะไรอย่างเงี้ยก็อบซาวน่าก็ช่วยโดนแดดซาวน่าโดนแดดใครไม่สะดวกก็วิตามินดีหมอเลยนะ วิตามินดีอย่าเสริมเยอะเกินนะคะมันเป็นวิตามินที่สะสมละลายในไขมันได้ไม่ใช่วันหนึ่งเป็นหมื่นๆไม่เอา เราก็แค่เอาน้อยกว่า 5,000 IU ค่ะแต่ก็อย่าน้อยเกินจนมันแค่เป็น physiologic dose คือโดสในการทำงานเฉยๆไม่ให้ร่างกายเสื่อมเฉยๆแต่ dose boost หน่อยสิคุณก็สัก 3,500 IU เหมือนของหมอเนี่ย 3,500 IU นะ แล้วก็มีวิตามิน K2 ด้วยK2 ก็ช่วยทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดีก็เสริมไปเลยค่ะถ้าใครไม่สะดวกใครสะดวกโดนแดดก็โดนแดด แต่ตัวหมอไม่สะดวกโดนแดด ก็ใช้เสริมค่ะ แต่ซาวน่าหมอก็ทำนะแล้วก็อีกอันนึงคือไอซ์บาสค่ะไอซ์บาสคือร่างกายเราไปแช่ในความเย็นน่ะมันจะกระตุ้น brown fat กระตุ้น beige fat คือไอ้พวกนี้ให้เป็น เรียกว่าไขมันสีน้ำตาลทำให้ร่างกายระบบ เผาผลาญดีขึ้น ไมโตคอนเดรียช่วยในการยืดหยุ่นของไมโตคอนเดรียและลดพวก interleukin 6 ก็คือพวกที่ ลดที่มันก่อการอักเสบในร่างกายงั้นไอ้พวกนี้มันเป็นขั้นตอนที่จะช่วยนี่หมอก็หา สรุปมาให้จากงานวิจัยต่างๆนะแล้วอีกอันนึงก็คือ red light red light therapy หรือใช้แสง light therapy มันจะมี red light กับ near infrared light พวกนี้ค่ะจะใช้นาโนเมตรถึง 600 ถึง 850 คลื่นแสงอะนาโนเมตรอะส่องค่ะ เขาบอกมันจะไปกระตุ้นเอนไซม์ SOD มันซึ่งมันเป็น antioxidant เอนไซม์เลยนะ แล้วก็จะกระตุ้นเอนไซม์ cytochrome C oxidase พวกนี้ค่ะจะช่วยในการที่ protect ไมโตคอนเดรียขนส่งไมโตคอนเดรียการสร้างไมโตคอนเดรีย งั้นคือหมอสรุปมาให้คือ 7 วิธีนี้แหละ ช่วยในการ เขาบอกว่าไมโตคอนเดรียเราเสื่อมเราทำอะไรหรอ ก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทำ IF ทานสารอาหาร ต้านอนุมูลอิสระโอเมก้า 3 อะไรพวกสารอาหารที่เมื่อกี้หมอพูดมาทั้งหมด แล้วก็ทาโดนแสงแดด นะคะ หรือได้วิตามินดีไปเลย เข้าซาวน่าไอซ์บาธแล้วก็ red light อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยไมโตคอนเดรียให้ดีขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองปฏิบัติตามนี้ค่ะ แล้วสุขภาพเราจะแข็งแรงห่างไกลโรคอ่อนเยาว์ใครสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อน้องแอดมินนะคะ ผลิตภัณฑ์ของหมอมันมีหลากหลายมาแล้วแต่ว่าคุณไม่โดนแดดคุณก็นี้ คุณกลัวขาดโอเมก้า 3มันก็อันนี้ คุณกินขมิ้นชันไม่ได้ คุณอยากกินไฟเบอร์ คุณก็เลือกไปคุยกับน้องแอดมินเขาค่ะ แต่ทางหลักๆ แล้วก็คือเป็นตัวเสริม คุณก็ต้องดูแลองค์รวมทั้งหมดด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ